คาถาปิ ปิโย เทวมนุสสานัง ปิโย พลัมมานะมุตตโม ปิโย นาคะสุปันนานัง ปินินทริยังนะมามิหัง คำแปล พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่สูงสุดของพรหมทั้งหลาย เป็นที่รักตลอดถึงดิรัจฉาน มีนาคและครุฑเป็นอาทิ ข้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้มีพระอินทรีย์อิ่มพระองค์นั้น อานุภาพภาวนานึก สติตรองตรึก อย่าทำใจร้อน สารพัดเมตตา อย่าได้อาวรณ์ ครูแต่เก่าก่อน เคยได้ใช้มา